สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 เดือน 9 2565 นะฮะ เวลาประมาณ 11 โมงนะฮะวันนี้ก็ มีรถนะครับหลุดจองมาหมาดๆเลยนะฮะ นะครับรถ แบรนด์ยุโรปนะก็คือเจ้าตัว Ford Everest 2.0 Bi-Turbo นะครับ Titanium ปี 2018 คันนี้เลยได้เป็นสีแดงนะฮะสวยๆแบบนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นฟังก์ชันนี้จัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ขุมกำลังนะฮะในส่วนตัวเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 213 แรงม้านะฮะคุณลูกค้านะครับราคานะครับจากตอนแรกที่ตั้งขาย 1,130,000 เราไม่ขายแล้วนะฮะเราขายเพียง 1,090,000 บาทเท่านั้นนะครับนะ 1,090,000 บาทครับกับไมล์ที่ใช้งานไปเพียง 64,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะได้เป็นรถสีแดงนะครับแบบนี้สวยๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Ford Everest นะฮะ รีบติดต่อมาได้เลยนะตัวนี้ก็มีคันเดียวในที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะคันนี้ 1,090,000 บาทไมล์ใช้งาน 64,000 กิโลนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะบอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมของเขานะฮะที่ดู หล่อดูเท่นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนตัวเครื่องยนต์ขุมกำลังเลยนะฮะ213 แรงม้านะฮะกับตัวเครื่องยนต์แค่ 2.0 ลิตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้เป็นรถปี 18 ด้วย นะฮะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Ford Everest คันนี้นะครับรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นตัว Minor Change ก่อนโฉมปัจจุบันนะครับนะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะฮะ นะไฟสูงก็จะเป็นหลอดไส้นะครับมีไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับกระจังหน้าทรงยุโรปแบบนี้เลยดุดุแบบนี้เลยเป็นสีโครเมียมนะฮะ3เส้นมีโลโก้ฟอร์ดตรงกลางฮะไฟสปอตไลท์นะฮะติดมาให้เซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้านะครับ4จุดเลยนะครับ ในส่วนของตัว part ด้านข้างนะคันนี้นะครับผมรถเดิมๆสวยๆคมสันต่างๆกันชนหน้าแนบสนิทแบบนี้เลยนะตัวรถบางๆมากนะครับนะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยแล้วก็ในส่วนของตัวล้อยางนะฮะได้เป็นยางกูดเยียร์ไซส์ยาง265 50ล้อแม็กขอบ20ลูกค้านะครับผมล้อแม็กเป็นสี two-tone หน้าเงาแบบนี้เลยนะ6รูดิสเบรกคู่หน้า มาดูในส่วนตัวช่วงล่างนะครับ นี่เลยนะ ช่วงล่างบอกได้เลยนะฮะรถฟอร์ดนิ่มๆแน่นอนนะฮะอยากจะนั่งเบนซ์เลยทีเดียวนะครับผมนะบันไดข้างเขาดีไซน์ออกมาได้สวยจริงๆ นะครับผมนี่นะฮะ Bi-Turbo นะฮะบอกได้เลยขุมกำลัง 213 แรงม้าเลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยกุญแจ smart keyless ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับขนาด 60% ราวหลังข้าม นะครับจากโรงงานนะครับผม มาดูนะครับในส่วนตัวคัสซีต่างๆนะครับ เดิมๆเลยคันนี้จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ ไฟเบรกไฟหรี่ LED นะครับนะแล้วก็ ไฟถอยกับไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับตัวนี้ก็กัน เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดเหมือนกันมีกล้องถอยหลังนะครับอยู่ตรงกลางนี้เลยแล้วก็ คิ้วฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมมีโลโก้เอเวอเรสต์ติดให้นะครับนะแล้วก็มาดูในส่วนภายในนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นขับ4ด้วย ประตูด้านท้ายไฟฟ้านะฮะได้ไฟฟ้านะครับ นี่แค่ประตูนะฮะ บอกได้เลยว่าตัวเม็ดอาร์ตนะกลมๆเลยนะกลมๆเลยนะครับผมคันนี้น็อตไม่มีขยับแม้สักตัวเลยนะฮะลูกค้า นี่เลยนะครับแล้วก็ ด้านท้ายนะครับ นี่เขามีไฟนะฮะที่เป็น LED แล้วก็ผมชอบตรงนี้มากเลยนะฮะเบาะแถวที่3เนี่ยสามารถพับแบบไฟฟ้านะครับ นะฮะเพียงกดตรงนี้นะครับเป็นแบรนด์เดียวนะที่แบบเป็นเบาะแถวที่3พับไฟฟ้าแบบนี้เลย นะแล้วก็สามารถราบไปเลยด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะสามารถราบแบบนี้ได้เลยนะ สวยๆเวลาจะกดขึ้นนะฮะความเพียงกดตรงนี้นะครับเนี่ยเบาะก็จะขึ้นเลย โอ้นะครับ โคตรล้ำนะฮะคันนี้โคตรล้ำจริงๆนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย นะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ราวนะครับแล้วก็ไฟห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับสวยๆนะฮะ สวยๆเลยเวลาจะปิดก็กดตรงนี้ นะครับ สวยจริงๆคันนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีคลิก นะครับแล้วก็มาดูแถวที่2นะครับภายในเบาะหนังดีไซน์ออกมาได้สวยมากแล้วก็สามารถล็อกเป็นปุ่มนะเป็นปุ่มด้วยนะครับแล้วก็เบาะแถวที่2นี่คือสวยงามนะครับ นี่เลยสามารถพับได้นะฮะ พับได้เลยนะคำนี้ นะเลื่อนได้ นะครับ นี่แล้วก็ที่พักแขนแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับองศาแอร์อะไรได้หมดเลยนะ นี่นะครับสามารถปรับตรงนี้เลยความแรงลมอะไรต่างๆได้หมด นะแล้วก็นี่แอร์ของเขาจะอยู่ตรงด้านซ้ายขวาแล้วก็คันนี้มากับตัว สลูปมาให้ด้วยนะลูกค้าบอกได้เลยเป็นรถ PPV 7 ที่นั่งที่ออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะนะภายด้านหน้านะครับผมบอกคันนี้คุ้มจริงๆถ้าใครสาวก Ford นะครับนะจะรู้เลยว่าตัวนี้ออปชั่นคุ้มจริงๆนะครับราคาเพียง 1,090,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 1,090,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่จะได้เป็นไฟฟ้าหมดเลยกระจกออโต้นะครับไฟฟ้าออโต้แล้วก็ มี scuff plate นะฮะที่เป็นเอเวอเรสต์มีแสงไฟมาติดให้ด้วยนะปรับต่างๆเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะ นี่เลยอันนี้พับปรับกระจกนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะฮะ นี่ไมล์นะครับไมล์ 67,032 กิโลเท่านั้นนะครับจะบอกในส่วนของตัวนะครับ ยางลมมีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่น้ำหนักมีบอกหมดเลยแล้วก็ หน้าจอนะครับจะเป็น touch screen navigator นะครับ L Auto นะครับ นี่เลยแล้วก็ เกียร์ออโต้นะครับ นะเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโหมดนะครับ นี่โหมดขับ ในส่วนของตัวทะเลทรายนะครับหิมะอะไรต่างๆมีครบหมดเลยนะครับ นะฮะสวยๆนะคุ้มจริงๆนะฮะกับออปชั่นของเขา นะครับผมนะไฟห้องโดยสารตัวนี้เราสามารถปรับเปิดสลูได้หมดเลยนะ สวยๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับเปิดสลูปนะฮะ นี่ก็ปิดนะครับ นี่นะครับปิดสลูปนะครับ คุ้มจริงๆนะราคาเท่านี้นะครับแล้วก็ฟรีดาวได้ด้วยแล้วก็ ด้านหลังจะเป็นหลังคาแก้วด้วยนะนี่เลยสามารถเปิดไปยาวได้เลยนะครับ นะฮะโอ้สวยโคตรๆนะครับผม นะใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะฮะในส่วนตัวห้องเครื่องนะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับเต็มเลยนะฮะห้องเครื่องนี้แน่นมากๆนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซล 2.0 Bi-Turbo นะครับ นะแล้วก็ แรงม้าเยอะมาก213แรงม้านะครับห้องเครื่องเดิมๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับแก้มเดิมๆแบตเตอรี่ Panasonic เลยนะฮะมก.นะฮะจากบริษัทออโต้อลลอยแอนด์ประเทศไทยนะครับผม นะฮะใครสนใจคันนี้นะครับ รีบนะฮะจองด่วนเลยที่เบอร์ 48404 นะครับ มาเพชรยนต์นะฮะยังไงก็ขอฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าตัว Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium ปี 2018 คันนี้นะฮะ ราคาเพชรยนต์ของเราขายเพียง 190,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ใช้งานไปที่ 68,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจด่วนเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ